ทีมสีฟ้าเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ผู้รักษาประตู ดาบตำรวจรุ่งโรจน์ยอดราช ปรบมือต้อนรับนักกีฬาด้วยครับ ต่อไปดาบตำรวจอรุณเมธา พันตำรวจตรีวุฒิวรรณะ ดาบตำรวจพรพิษ เพชรรัตน์ ดาบตำรวจกิติศักดิ์ถิ่นเขียว ดาบตำรวจประมวลเคลี่ยงคง ดาบตำรวจสนิท ขุนชำนาญ ร้อยตำรวจเอกที่จันเดิม ต่อไปเป็น สี แดงผู้รักษาประตู เอาผู้รักษาประตูก่อนนะครับผู้รักษาประตูดาบตำรวจนิกรคงแสง ต่อไปร้อยตำรวจตรีพีรพัฒน์บุญยสุวรรณ ต่อไปร้อย ตำรวจตรีวิรัตดำช่วย น่าจะผิดยศแล้ว ตัวทั้งสองแล้วขอไปนะครับพอดีผมไม่ได้เห็นคำสั่งพี่ <laughs> ต่อไปดาบตำรวจพิรมสุขนุ้ย ต่อไปดาบตำรวจประดิษฐ์นาจัน ร้อยตำรวจโทโชคดีส่งนุ้ย ดาบตำรวจชนาทิพย์คงใหม่ ดาบตำรวจสมมาตรจีนชาวนา และ ร้อยตำรวจโทสัจจาขวัญสมคิด
หรือไม่เนี่ยวงแกหลัน
เกมเริ่มครับ แดงเปิดเกมสีแดงเปิดเกมอยู่ที่หมวดวิรัตร้อยตำรวจโทวิรัต จ่ายบอลมาให้กับดาบพิรมดาบพิรมจ่ายบอลไปให้ประดิษฐ์ประดิษฐ์ ติดที่ผู้หมวดวิรัตผู้หมวดวิรัตมองมองแล้วก็ ไปที่ชนาทิพย์ ติดที่ อริตมันกี้ กี้โพดยาว กี้ข่าวยาว อ้าวสีเขียวมาแล้วครับมาอีกหนึ่งคนแล้วสีเขียว มาหรือไม่รู้ก็เขียนที ไปมาจริงเอาเอง กิติศักดิ์ โอ้ประมวลประมวลอย่าหนักอย่าเอาเรื่อง งานประจำมา ลงโทษกันในสนามนะมวลนะ
ได้ได้
ขัดใจเลย น้องกัน
ไปเลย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 ชี้ไปชี้ไปชี้ไป
โอ้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอาตะวันลงไปบิดคอมันหน่อย โอ้โหสีแดงยิงข้ามคาน หมาปลือไม่รู้ก็เกียรติ ก็มาจริงเอาเอิญ กิติศักดิ์ โอ้ประมวล รู้ตันกันเปนี่อยู่หลายปี ตอนนี้ติดที่สีแดงสีแดงเปิดไปติดอรุณเมธามาติดที่กิติศักดิ์
โอ้โอเคนั่น
ติดที่พรพิษพรพิษล็อกล็อกหมุนหมุนหมุน ตอนนี้มาอยู่ที่ประมวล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 
มีไว้มีไว้มีไว้
ไปที่ดาบอรุณดาบอรุณเปิดยาวมาให้กับพรพิษพรพิษเอาลูกลงล็อกนิดหนึ่ง ล็อกผ่านประดิษฐ์ได้ไหม จ่ายขนาดเส้นมาให้กับ ตอนนี้ไปอยู่ที่พรพิษ
เวียงเวียงเอา
อ่าสมบัติเมียเมียยังเด็กหมดแรงเลย
เฮ้ย
อย่าเล่นไหม เอามันจ้อหน่อยมันจ้อหน่อยเอ็มตัว
ตรงหน้าเลย
วิรัตมุมวิรัตฟัง ที่ดาบสนิทดาบสนิทเปิดยาวไหมของที เอาพรพิษ ทุบทิพทุบทิพ <laughs> ห้ามเลยพูดว่าที่ปลัดมังอาจจะคุยได้นี่ เอาชนะทิพย์ชนะทิพย์ลากลงไปแล้ว ยิงโอ้โห พี่ฟ้าเปิดยาวมาติดผู้หมวดวิรัต หรือสมัน ลงมา อ่าไม่รู้ตับเตือนคนเต็มเลยอ่าอ่า อ่าตอนนี้ติดพิรมนะครับติดพิรม จ่ายมาให้สนิทสนิทผ่านบอลมาด้านหน้าแต่ถูกบอล อย่า อย่าเวียบอย่าเวียบกัน อย่าเจ้าเวียบกันนะคะก้าวเลยเอา อ๋อไม่ก้าวครับ
เราได้ยิงสองคนนี่เบอร์
ตั้งเตะ เปิดไปโดยผู้หมวดสัจจา
เราได้ยิงสองคนนี่
เป็นลูกแงนบอล ตะวัดที สีแดง จะได้ลูกตั้งเตะ
ไปเรื่อยก็ล็อกเองนะ ลบไม่ก็ลังอาอยู่ไว้ลบเรือ
ยืนอยู่ น้ำหนักเยอะ มาที่ดาบประมวลดาบประมวล โอ้โห คนนี้ชนาทิพย์ ตอนนี้บอลยังไม่ถึงชนาทิพย์นะครับ ตอนนี้สีเขียวตัวจริงมาแล้ว สีฟ้าไม่ไม่ไม่ติดไม่มีติดเปลี่ยนตัวแล้วนะครับไม่มีคนเปลี่ยน มีไหม อ๋อบอสุพัฒน์เปลี่ยนตัวเอาดาบอรุณ ออกดาบอรุณเพราะว่า ไปที่หมวดวีรพัฒน์เปิดบอลไปให้สมมาตรสมมาตร หมวดวิรัตหมวดวิรัตบังบอล บังบอล ชนาทิพย์นี่วันนี้ฟอร์มไม่ดีเลยตั้งแต่ เกียรติจักรเสนาเมืองเรียกตัวมาใหม่ ฟอร์มไม่ดีขึ้นเลย รุ่งจังเล่นอยู่หน้าไปตอนนี้ ตอนนี้สีฟ้าพาขึ้นมาโดยฟอนพิษ ฟอนพิษเงยหน้ามองเงยหน้ามองหมวดธีรพัฒน์ก้าวไปพัวพันไว้ พัวพันไว้อ้าวเปิดไม้ กับผู้หมวดสุพัฒน์ผู้หมวดสุพัฒน์แตะบอลให้สวัสดีสวัสดีเปิดบอลให้หมวดธีรพัฒน์ บอลไปที่กิติศักดิ์กิติศักดิ์มองไกล ปลิ้นนะครับ ไม่เข้ายังไม่เข้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่กิติศักดิ์กิติศักดิ์เปิดไปติด
เอาล้างไปเลยไม่มีคนแล้วล้างไปเลย
สีแดง เปิดไปให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์แตะบอลไปเข้ามือรุ่ง ตอนนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับนักฟุตบอลนะครับวิ่งกันเยอะๆไว้นะครับตอนนี้ซีฟู้ดมาถึงแล้วนะครับจากทีมงานของท่านผู้กำกับมาจากสตูลนะครับ ปลาหมึกตัวสองกิโล กินคนละหนวดก็อยู่แล้วนะครับ กินกันคนละหนวดก็อยู่แล้วลูกนี้ยิงแล้วนะครับ ถ้าไปติดเจ้าเหวียงได้ยิงแล้ว ว่าแล้วไปติดกับเจ้าเหวียงวิ่งตัดหน้าจะ ทำยังไง นั่นรุ่นเดียวนะครับไม่พลือยัดหนัดก็ไม่พลือรุ่นเดียวก็รุ่น
ยิงไปแล้วยิงยิง
เอาเลย ที่พี่น้องเห็นมาจากบนรถนะครับหนักฟุตบอลกับมาจากโดนนั่งรุ่มที่ตาเววเยอะมันเป็นหนักบอลไป ยืนตาเววโดนนั่งรุ่ม โอ้ดูร่าว่ะพื้นเผือนเราคนนี้นะนี่มือนวลนวลนวล เมื่อกี้ที่หลายท่านมองว่าสปเล่นปีกขวานะไม่ใช่นะครับแกอยู่ในร่มแกหยบร่ม แกไม่ได้ตั้งใจจะไปเล่นตำแหน่งนั้น แต่ว่าตรงนั้นมันร่ม ปฏิทิพิรมพิรมพิรม เปิดไปโดยสถิต ไปให้หมวดวิรัต อ่าหมวดวิรัต สวัสดีสวัสดีล็อกลูก เปิดไม้สวัสวุฒิวันนะ อาวุธเปิดมาแล้วมาให้ประมวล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 ควัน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 ได้ยิงแล้วถึงเป็นเพื่อ
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้
สีแดงในครึ่งแรกตามทีมสีฟ้าอยู่หนึ่งประตูนะครับตอนนี้สีฟ้าจนฝ่ายเปิดลูกเปิดมาให้กิติศักดิ์กิติศักดิ์เปิดบอลไปให้สนิท สนิท ฝาลูก คืนกลับมาให้กับ กิติศักดิ์กิติศักดิ์เปิดไปให้พรพิษ พรพิษโดนพิรมแย่ง ให้ผู้หมวดสัจจาเปิดไม้ผู้หมวดวิรัต หมวดวิรัต เปิดมา ติด ที่เขียวไม่ได้ต่อให้นะครับเมื่อสักครู่ที่เล่นหกคนมันหมด หมดแจกๆไปที่สามนะครับ หมดปึดๆเลยนะครับ แต่วัดวุฒิวันนะ วันนะเปิดไม้ข้ามฟากไม้สนิท หนักเข้ามาประตูลูกเข้าประตูไปเลยเป็นลูกเก่งของประตูเลยลูกนี้สามารถเอาลูกเข้าประตูไปได้โดยไม่ต้องให้ใครมาลำบากใจกับประตูเลย ตอนนี้ ทีมที่ทำประตูได้ของสีฟ้าคือนายประตูสีแดง นะครับพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับที่ชมการถ่ายทอดสด แต่ว่าฟังไม่ผิดนะครับนายประตูสีแดงทำประตู เปิดไปให้กับสาวัตรบุตร เปิดต่อไปให้กิติศักดิ์กิติศักดิ์เปิดต่อไปให้พรพิษ พรพิษ พาไปให้ นายประตูพาเข้าประตูไปบอกไม่เอาไม่เข้าลูกนี้ติดผู้หมวดสัจจา ลูกยังอยู่ที่ฝ่ายสีฟ้า วีรพัฒน์แย่งบอลได้ เปิดมาที่ประมวล สนิทยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบให้รับมุดเปิดข้ามฟากมาให้สนิท คืนไหม วัดทีวัดที หาลูก ดึงดึงไว้ดึงไว้เพื่อนเอาใช่แล้ว ตอนนี้ ผู้หมวดวิรัตเอาใช่แล้วไปอยู่ที่ผู้หมวดวิรัต ผู้หมวดวิรัต ยิงไกลเข้ากรอบก็แต่ว่าประตูรับไม่ได้ อยู่ที่สวัสดีสวัสดีมาให้ตอบ พุทธ อยู่ที่พรพิษ พรพิษ จ่ายมาให้กิติศักดิ์ ให้พรพิษ ยิงลูกไปติดกำแพง ประมวลประมวลพยายามทุนแล้วประมวลไม่ต้องวิ่งแล้ว ตอนนี้อยู่ที่พี่รม ลูกมาที่ดับสมมาตรเปิดมาติดกิติศักดิ์ กิติศักดิ์ จะเตะไปค้างอยู่ที่ทวัฒ ลูกอยู่ที่ดาบพิรมดาบพิรมเปิดบอลมาตะวัดก็ไม่โดนลูกฝ่ายตรงข้ามก็ไม่โดนลูกแต่ตะวัดก็ยังอยู่ในสนามอ้าตะวัดได้ลูกแล้วเล็กเล็กเล็กอย่าอย่า อย่าอย่าเอออย่าจริงอย่าจริงนานๆที คืนมาตะวัดคืนมาตะวัด คืนมาตะวัดยิง ตะวัดยิงบอกแล้ว สีแดงป่านนี้สีฟ้าก็ยังไม่ได้ประตูอยู่ดี เอออันธวัฒน์เป็นทำไมการไปลูกนี้ได้ยิงเนี่ย ได้ดีพธวัฒน์เลยลูกนี้ กิติจักรเห็นไหมเออกิติจักรเห็นแล้วเอาเชือกไปหนึ่งตัว ตบตบมือกันหน่อยมันไม่รู้ภาษาบอล มันยังไม่รู้ภาษาบอลเนี่ยบอกมันกันเลย หายรู้ไหมกันยื่นมือไป ไม่ไม่ใช่ไม่ย้อยใจไกลไม่มันหมด <laughs> มันหมดเจ็กๆแล้วกัน ยากระเพาะอาหารแล้วกันไม่เจ็กๆแล้ว อ่ากี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมคงเส้นคงว่า ยืนเล่มันวัวชนแล้ว ทั้งสองทีมตอนนี้นึกว่าวัวชนแล้วนะครับยืนเล่กันหมดแล้ว ตอนนี้มาที่หมวดวิรัตหมวดวิรัต เปิดมา ติดที่ดาบสมมาตร มานี่ไม่ไกลเจียงนะว่าแม่มาก ตอนนี้ไปที่สนิท สนิทกิบเป้โดนมือในประตูได้ประตูก็ปัดเข้าไปเอง สกัดออกไปได้โดยผู้หมวดจาผู้หมวดจานี่ไม่ใช่ผักวิ่งนี่ลูกมันไปเองแกคอยเตะเอาทีทีนี่ อ่าเดี๋ยวก็ได้สองประตูแล้วนี่ติดสีฟ้า สีฟ้ากระชากขึ้นไปโดยสนิทเปิด เออกี้เตะลูกนี้ถ้าถ้าโดนรับรองนายประตูหายท้อง มีลูกหลอกนะตอกส้น ลูกหลอกตอกส้น มีหมด ให้ธวัชยิงดิ ผู้หมวดจัดจาผู้หมวดจัดจากระชากขึ้นมาสงสัยต้องมายิงเองแล้วผมว่า
เลี้ยงจีกว่าดิ
ไปติดที่ ตะวัดบุตรตะวัดบุตร ตัด เอาสีฟ้าครับจะทุ่มทุ่มหมายกิติศักดิ์ เหยียบ กิติศักดิ์โดนเหยียบ
จีกว่ามาจีกเลย จีก
เออเห็นไหมแต่ว่าเกี่ยวลูกนี้ไม่มีไม่ใช่ไม่ซี่ทำไม่ได้ เปิดไปที่สนิท สนิทเอาลูก ไม่ไม่อย่ามาถามเวลาไม่เอากรรมการก็รู้เองดื่มแล้ว นักกีฬา มาถามเวลากรรมการก็จ้างมาแล้ว ตอนนี้กี้ล็อกเข้าไปแล้วล็อกเข้าไปแล้ว อ่าแต่ยิงนะไม่เข้าในประตูนี้ต้องยื่นลูกให้ คุณอย่าไปยิงให้เสียเวลาในประตูนี้ในประตูดี ยื่นลูกให้เขาจะคว้างเข้าไปเอง ใช่เกยมอยู่นี่ถูกจริงได้ไหม
ล้างมาล้างมาล้างไปล้างไป
เอาตีเสมอให้ได้ลูกนี้ต้องตีเสมอแล้ว
จี้เลยจี้เลย
สีแดง จะได้
มาไม่ลาไปเก้าเสือ
ทำไมไม่เปลี่ยนกิติจักรออกมานั่งข้างนอกมั่ง ไม่ใครเข้าใจ โอ้โหนวัดยิงลูกนี้เกือบเป็นโอ้โห ออมสินร้องมาแล้ว ออมสินคนหนูนั้นร้องมาแล้ว นับประทานได้กระบวนขนาดนี้ เปิดไปทางสนิท ของสนิททางฟุตบอลอาจจะไม่เข้าประตูแต่ถ้าตกเบ็ด ที่ ศัตรูนั้นแชมป์กับแชมป์ แชมป์ปากบารา คนนี้ถนัดไปทางฟิชชิ่งนะครับแต่ว่าถนัดไปทางด้านมะนัง หากินอยู่ฝั่งทะเลตกเกือบทั้งหมดนะครับ นักฟุตบอลของศรีบรรพการตัดสินแล้ว ถ้าไม่ยิงก็เล่นอยู่อย่างนี้ครับ ไม่สีแดงทำประตูได้นำได้ยังไงสีฟ้า ดูภาพดีเพลย์แล้ว อ๋อสีแดงสีแดงสีแดงเปิดมาโอ้โห ตะวัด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 โอ้โหตะวัดตะวัดเออตะวัดอยู่โอ้โห เก้าประตูโอ้โหเกือบจะได้สองประตูไปแล้ว ธรรมดาปนาก็ทุกปี หงงง โอ้โหในที่สุดสีแดงก็ทำ เปิดมาทางสนิทเอาตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สีฟ้าบุก เอาสีแดงสีแดงตอนนี้สีแดงลุยแล้ว สีแดงลุยแล้วข้ามแล้ว ติดผู้หมวดพีรพัฒน์ เปิดยาว ผู้หมวดพีรพัฒน์ป้ายบอลไปให้สมมาตรสมมาตรล็อกทวัฒน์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 พัวพันพัวพันโอ้โห พัวพันอะไรก็ดีแต่ว่านี่ เคติศักดิ์ตะโบอยู่แล้ว อ้าวยิงยิงจุดโทษฝ่ายละห้าคน นะครับฝ่ายละห้าคนยิงพร้อมกันทั้งห้าคนเรียงลูกกันเลย ไม่ต้องให้เสียเวลาเพราะนายประตูไม่จะไปรับ โดยดาบตำรวจพรพิษ เพชรรัตน์ ดวนครับ โอ้ ประตูสามารถเซฟไปได้ ต่อไปสีแดงจะยิงโดยผู้หมวดวิรัตยิงเข้าไปแล้วตอนนี้สีแดงขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง วิจามาวิจามาดิวิจามารับเลยดิ ผมจะได้สีแดงแล้วนะครับ เก่ากึก เก่ากึกกับหกสิบแล้ววันนี้หกสิบเอ็ดแล้วปีนี้ อ้าวไม่เข้า สีฟ้าคนที่สาม อ่าสามคนไม่เข้าทั้งสามคน สองคน เอาใหม่ครับพี่โรมาใหม่ พี่รมนี่ทำประตูไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าประตูเยอะ เป็นคนที่มีประตูเยอะแต่ว่าทำประตูไม่ได้ เออก็ไม่เข้าเหมือนเดิม โอ้ จะได้เห็นกันจะได้เห็นกัน ดูตอดย่างไปไกลมากนะครับ ไม่เข้าครับทุกคนเก่งมาก ขอแสดงความเสียใจกับตะวัดด้วยนะครับที่ไม่สามารถ คว้าแชมป์ถ้วยแชมป์กลับบ้านไปได้ นะครับ